สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางวันจันทร์เจ้าที่สิบสามเดือนสิบตุลาสองห้าหกแปดจ้า สำหรับผลวันศุกร์วันที่สิบเดือนสิบ แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นเจ็ดกับหก ผลของรอบเช้าจ้าเจ็ดแปดหกล่างเจ็ดสาม แปดหกสำหรับแปดหกเข่าโตกับ หกแปดโตเน้นจ้า เด่นหกของเฮามาเนาะครบสามตัวบนเนาะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจะเจ็ดของเฮามาอยู่หลักร้อยจ้าโอ้โหเจ็ด เจ็ดหกแปดจ้าสำหรับหกนี้ตัวประกบคู่นี่เจ็ดนี่บ่ได้จับเจ็ด เจ็ดแปดเนาะถ้าบ่สั้นคือได้ครบเบิด ทางเจ็ดหกแปดหกแปดเจ็ดเนาะจ้าสำหรับบนมาโตเน้นจะรอบเช้า แปดหกได้หกแปดจ้ะสำหรับ ล่างเจ็ดสามสำหรับเจ็ดสามนี่จับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหเด่นของเฮามาครบเบิดเลยเจ็ดมาทางหลักร้อยบนเนาะแล้วก็มาทางหลักสิบเนาะจ้ะเด่นเจ็ดของเฮามาจ้า โอ้โหจับคู่พลาดไปเสียดายเสียดายเกือบเด้งบนล่างเลยตัวนี้สำหรับตัวประกบคู่สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นหนึ่งกับศูนย์ผลของรอบบ่ายจะศูนย์ สาม สอง สอง เจ็ดจ้ะสำหรับรอบบ่ายถือว่าพลาดไปเนาะเบิ่งเจ็ดของเฮาอยู่เช้ามาออกบ่ายเนาะจ้ะ สองบนสองล่างเนาะสำหรับรอบบ่ายกันเนาะสาม สอง สอง เจ็ด หาสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของที่สิบตามนี้เลยจ้ะแนวทางเฮามารอบเช้าจ้ะวันที่สิบสามมื้อนี้มื้อแรกจะตามลุ้นกันต่อจ้ะ สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้แนวทางให้เด่น หนึ่งกับศูนย์วิ่งลูดจ้ะ สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้ะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งสอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์สอง รอบบ่ายให้เด่นสี่และสาม สี่ศูนย์จับให้แค่รอบบ่ายเนาะคู่เด่น สำหรับเด่นสามจ้า สามเจ็ด สามแปด อันนี้คือสามเจ็ดเนาะ สามเจ็ดสามแปดสามหก สามสี่ สามสอง สำหรับโต๊ะเน้นจ้า รอบบ่ายเด่นสามเน้น สามเจ็ด สามแปด อ่ะสามเจ็ดสามหกละกันจ้ะ อ่ะสามแปดสามหกเนาะโอ้ยสายตาไหม สามแปดสามหกจ้ะสำหรับตัวเน้นเด่นสามรอบบ่ายจ้ะสำหรับเด่นสี่รอบบ่ายเน้นสี่แปดละกัน กับ สี่เจ็ด ศูนย์สามศูนย์สองรอบเช้า หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งสาม มักตัวได้ชอบตัวได้เปรียบเทียบกันเบิ่งได้จากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณแล้วจะมีเข่าและก็มีรูดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เลยแล้วจะขอให้มาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างละกันนอกมือแหลกแหกมาเนาะจ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงสำนีละกันจะสวัสดีจ้า